สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาและเกษตรกรทั่วประเทศครับ วันนี้ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า แจ้งสี่ข่าว ให้พี่น้องชาวนาและพี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบครับ ประเด็นที่หนึ่งเรื่องของชาวนา ประเด็นที่หนึ่งเรื่องของชาวนาก่อนนะครับ ก็มีพี่น้องชาวนายังรอเงินไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท เงินนาน้ำท่วมนะครับ เมื่อวานนี้เราทำคลิปขึ้นไปหนึ่งคลิป ก็ขอถามว่าใครได้บ้างแล้ว ก็มีพี่น้องคอมเมนต์มาบอกนะครับ ว่ายังไม่ได้กันเลยนะ เงินนาน้ำท่วมนี่ เราเท่าที่เราอ่านคอมเมนต์ ก็ปรากฏว่ามีที่จังหวัดหนองคายบอกว่าอำเภอสะไครทำนองนี่แหละ บอกว่าได้แล้ว เงินนาน้ำท่วมนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้มีพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมบอกว่าได้แล้วเงินนาน้ำท่วม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าได้ครบทุกคนหรือเปล่าที่ทำเรื่องไว้นะครับ ในขณะเดียวกันที่อำเภอสะไครจังหวัดหนองคาย มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าได้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าได้ได้ทุกคนหรือเปล่านะครับ ก็เห็นเห็นคอมเมนต์มาบอกเท่านี้ครับว่ามีสองจังหวัดนี่แหละได้หนองคายกับนครพนมนะครับ แต่ไม่ทราบว่าได้ครบไหม ส่วนจังหวัดอื่นๆที่พี่น้องชาวนาคอมเมนต์มาบอกไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทนาน้ำท่วมยังไม่มีใครได้เลยนะครับ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องชาวนานะครับ ในข่าวที่หนึ่ง ในข่าวที่หนึ่งเรื่องชาวนาเช่นเดียวกันนะครับ ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท เงินช่วยเหลือชาวนานาปี ปีการผลิต สองห้าหกแปด นะครับ ปรากฏว่ามีชาวนายังไม่ได้เงินอยู่หลายแสนครัวเรือนนะครับ ก็ปรากฏว่าเนื่องเนื่องจากงบประมาณหมด รัฐบาลจะต้องอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมก่อน ธกสจึงจะโอนได้ แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลอนุมัติงบไม่ได้ เพราะคณะรัฐมนตรีไม่มีอำนาจอนุมัติ เนื่องมาจากอยู่ในระหว่างการจะเลือกตั้ง หากจะคณะรัฐมนตรีจะอนุมัติงบประมาณก็จะต้องเสนอเรื่องไปกกตก่อน กกตเห็นชอบว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับการหาเสียง เขาจึงให้ความเห็นชอบ เมื่อกกตให้ความเห็นชอบ คณะรัฐมนตรีจึงจะอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมได้ และจะโอนให้พี่น้องชาวนาต่อไป ซึ่งการโอนเงินไร่ละพันให้พี่น้องชาวนา อันนี้เป็นของปีหกแปด คนที่ได้ไปแล้วก็แล้วกันไปนะครับ อันนี้เราพูดถึงคนที่ยังไม่ได้ยังมีหลายแสนครัวเรือนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอนะครับ ยังไม่หมดเขตการโอนง่ายไม่ต้องตกใจนะครับ โดยธกสแจ้งข่าวว่า เขาจะโอนทุกวันที่สามและสิบแปดของเดือน ใครที่ยังไม่ได้ก็รอทุกวันที่สามและวันที่สิบแปดของเดือนนี่แหละ เมื่อมีงบเขาจะโอนนะครับและจะหมดเขตการโอนนู่นครับสามสิบกันยายนสองห้าหกเก้า คือเงิน เงินชาวนาไร่ละพันนาปีของปีสองห้าหกแปดนี่ยังไม่หมดเขตการโอนคนที่ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าจะโอนถึงสามสิบกันยายน เลยนะครับคือโครงการไร่ละพันปีหกแปดเนี่ยจะสิ้นสุดสามสิบกันยายนหกเก้านะครับยังอีกยังเหลืออีกหลายเดือนอันนี้ชาวนาก็ทราบเรื่องนี้ไว้นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่หนึ่งเกี่ยวข้องกับชาวนานำมาเล่าสู่กันฟังครับ ข่าวที่สองครับ เกี่ยวกับเกษตรกร แล้วก็มีเรื่องของชาวนารวมอยู่ในนี้ด้วยข่าวที่สองก่อนนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับอากาศหนาวอากาศร้อนต่างๆกรมส่งเสริมการเกษตรออกมาบอกมาเตือนบอกว่าสัญญาณเตือนเมื่อพืชผักป่วยจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อันที่หนึ่งเขาบอกป่วยเพราะขาดน้ำ ผักโตช้าเหี่ยวใบเหลืองและใบล่างร่วง จนถึงยืนยืนต้นตายนะครับกรณีกรณีขาดน้ำกรณีน้ำมากเกินไปต้นแคะเกล็น ชะงักการเจริญเติบโตเหี่ยวเฉาใบเหลือง ใบล่างร่วงอันนี้ น้ำมากเกินไปก็ป่วยเหมือนกันนะครับพืชผักอันที่สองป่วยเพราะอุณหภูมิ ร้อนจัดผักเหี่ยวเฉาขอบใบและปลายไหม้ และปลายใบไหม้นะครับถ้าหนาวจัดตายไล่จากปลายยอดลงมาหาโคนต้นพืชไม่ออกดอก กรณีที่สามป่วยเพราะแสงแดดแสงแดดน้อยใบใบล่างร่วงไม่ออกดอกผลผลิตต่ำต้นจะยืดสูงผิดปกติถ้าแดดเผาครับ ผิวลำต้นด้านที่ถูกแดดจัดเซลล์ตายหรือเปลือกแตก กรณีป่วยเพราะลมและลูกเห็บ ลมแรงใบฉีกขาดกิ่งก้านหักพืชล้มหรือโค้งงอลูกเห็บ ใบฉีกขาดรุนแรงใบร่วงลำต้นหักผลเป็นรูหรือเสียหายอันนี้ก็เขาก็บอกให้สังเกตพืชผัก ป่วยจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรบอกอย่างนั้นทีนี้กรมส่งเสริมการเกษตรก็บอกเทคนิคดูแลแปลงผัก รับมือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและเมื่ออากาศร้อนแรงนะครับ ใช้วัสดุคลุมดินเพื่อรักษาความชื้นและลดการระเหยของน้ำควรใช้ระบบน้ำหยดเพื่อประหยัดน้ำและลดน้ำช่วงเช้าหรือเย็น เลี่ยงช่วงแดดจัดนะครับ อันที่สองรับมือฝน หรือน้ำท่วมขัง ยกแปลงสูงกว่าสามสิบเซนติเมตรเพื่อหนีน้ำ ใช้พลาสติกหรือสแลนกันฝนกระแทกใบช้ำ ใช้เชื้อรา ไตรโคเดอร์มากำจัดโรคเน่าจากเชื้อราหรือ ใช้น้ำปูนใสปรับสภาพดิน และเสริมความแข็งแรง อันที่สามรับมืออากาศหนาวครับ และเมื่ออากาศหนาวนี่พืชผักทำอย่างนี้นะครับ ระวังอย่าให้ขาดน้ำแต่ก็อย่าให้มากเกินไปจนแฉะ ตอนเช้าควรรดน้ำล้างใบเพื่อล้างน้ำค้างป้องกันโรคเชื้อรา เลือกปลูกพืชอายุสั้นและเก็บเกี่ยวเร็วให้เหมาะกับฤดูกาลอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับรับมือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงกับพืชผักต่างๆต่อไปข่าวที่สามครับก็เป็นข่าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรเช่นเดียวกันเขาบอกว่ากระทรวงเกษตรตั้งสามสิบจุดเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรลดเผาแล้วก็เพิ่มเงิน รายละเอียดครับ เกษตรตั้งสามสิบจุดมูลค่าเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรลดเผาเพิ่ม โดยกรมส่งเสริมการเกษตรเดินหน้าขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหมอกควันและมลพิษทางอากาศจากการเผาในพื้นที่เกษตรซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพ ของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศ และสิ่งแวดล้อมโดยรวมอีกทั้งยัง ส่งผลให้ ส่งผลโดยตรงต่อการทำเกษตรทำให้ดินเสื่อมโทรมขาดขาดความอุดมสมบูรณ์ต้นทุนการผลิตสูงและ ผลผลิตลดลงรัฐบาลจึงให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว มุ่งเป้าในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและมนุและปริมณฑลนะครับนางอัญชลีสุวจิตตานนท์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่าปี สองห้าหกเก้า กรมส่งเสริมการเกษตรได้ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บทการเจริญเติบโต อย่างยั่งยืนมุ่งเป้าสร้างมูลค่าเพิ่มวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรโดยจัดตั้ง Green Gain Hub จำนวน สามสิบ จุดใน ในพื้นที่จังหวัดสำคัญทั่วประเทศเพื่อเชื่อมโยงเกษตรกรกับผู้รับซื้อวัสดุชีวมวลผู้แปรรูป ผู้ใช้ประโยชน์ และผู้ผลิตพลังงานพร้อมประเมินความเป็นไปได้ในการสร้างกลไกตลาดวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่สมดุลและเข้มแข็งในชุมชนรวมถึงวางแนวทางจัดกิจกรรมการเรียนรู้และและแรงจูงใจไม่ให้เผาเพื่อสร้างรายได้ Green Green Gain Day นะครับโดยถ่ายทอดความรู้และสนับสนุนเทคโนโลยีทดแทนการเผาในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศรวมทั้งส่งเสริมชุมชนลดการเผาและสร้างรายได้จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนำร่องชุมชนปลอดการเผาในพื้นที่เกษตรเสี่ยงสูง สี่ จังหวัดได้แก่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนและแม่ฮ่องสอนอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันประเทศไทยมีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเกิดขึ้นปีละประมาณ แปดสิบ ล้านตัน ซึ่งสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี กรมส่งเสริมการเกษตรจึงเดินหน้าสนับสนุนการบริหารจัดการ เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอย่างเป็นระบบเพื่อเปลี่ยนปัญหาการการเผาให้เป็นโอกาสในการสร้างรายได้แก่เกษตรกรควบคู่กับการลดการเผาในพื้นที่การเกษตรและยกระดับคุณภาพอากาศ ประเทศไทยอย่างยั่งยืน อันนี้ก็เป็นข่าวจาก กลุ่มเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับข่าวที่มา ที่มาของข่าวกองส่งเสริมและ โครงการพระราชดำริ และการจัดการพื้นที่และวิศวกรรมเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ต่อไปครับเป็นข่าวที่สี่ครับวันกล้วยไม้แห่งชาติประจำปีสองห้าหกเก้าก็ผ่านพ้นไปแล้วในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตนะครับชั้นหนึ่งนะครับ ในการนี้ครับกระทรวงเกษตรก็เปิดเผยผลการประกวดกล้วยไม้ปีสองห้าหกเก้าบอกว่าได้นำระบบสารสนเทศตัดสินรางวัลอย่างแม่นยำและรวดเร็วนะครับ ก็ปรากฏว่า ข้อมูลนี้ครับกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่า กล้วยไม้นับเป็นหนึ่งในเศษ ในพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทยสร้างรายได้จากการส่งออกเฉลี่ยปีละประมาณ สองพัน ล้านบาทโดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้กว่า พันรายจากเนื้อที่ปลูกกล้วยไม้รวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ไร่ในประเทศไทยได้พัฒนา เพิ่มศักยภาพการผลิตเพิ่มมูลค่า และพัฒนาคุณภาพสินค้าสร้างโอกาสเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงตลาดที่หลากหลายเชื่อมโยงกับผู้ผลิตอย่างต่อเนื่องพร้อมสนับสนุนการจัดงานวันกล้วยไม้ประจำปีทุกปีเพื่อยกย่อง ชื่นชมการพัฒนากล้วยไม้ไม่ให้หลากหลาย กล้วยไม้ ให้หลากหลาย สวยงามและส่งเสริมกำลังใจแก่เกษตรกร นางอัญชลีสุวจิตตานนท์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่าผลการประกวดผลการประกวดกล้วยไม้ในงานวันกล้วยไม้แห่งชาติปีสองห้าหกเก้าภายใต้แนวคิด Blooming Siam the Global Claim of Thai Orchid แปลเป็นภาษาไทยว่างามอย่างไทยสู่ความเลอค่าระดับโลกประกอบด้วยหมวดกล้วยไม้ ต้น รางวัลยอดเยี่ยม ประเภทกลุ่มสวยงามมีแปดประเภท โดยคุณสาวิตรี พุ่มเลิศศิลป์ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม สูงสุดสี่ประเภทคือประเภทเจริญทางยอด ช่อตั้ง สีอื่น ฟอร์มกลมแวนด้า หวาย แต่ก็อื่น อิงอาศัย หวายลำตั้งช่อสั้น คัทลียาแต่ก็อื่นอิงอาศัยลำลูกกล้วยชัดเจน และสิงโตกรอกตาแต่ก้อนอื่น สำหรับ ประเภทห้า เจริญทางยอดช่อเป็นพวงเป็นพวงโค้งสีอื่นฟอร์มกลมผู้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมคือคุณเจริญสุกิจเจ หกนะครับเจริญทางยอดช่อโค้งและช่อห้อย ช้างพลายผู้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมคือคุณสุภวิทย์ ปริปุลนนท์เจ็ด รองเท้านารีผู้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมคือนายขุนทอง วิบูลย์ศิลป์ประเภทไม้ดินแต่ก้อนอื่นผู้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมคือคุณเย็น ลือชาวีรวัฒนเมธินกลุ่มไม้กลุ่มพันไม้ใหม่มีสองประเภทได้แก่หนึ่งเจริญทางยอดช้างแดงผู้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมคือคุณ ราชานนท์คำปู สอง เจริญข้าง ผู้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมคือคุณธนพัฒน์ศรีสุทธิพจน์ ทั้งหมดคือสี่ข่าวชาวนาและข่าวเกษตรกร ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า นำมาเล่าสู่กันฟังครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ